หัวใจอ่ะ หัวใจอ่ะ เห็นก้นแบบนี้รู้ไหมว่าข้างหน้าจะเป็นแบบไหน ดูชะม้อยชะไม้ชายตา เห็นก้นแบบนี้รู้ใช่ไหมว่าหน้าตาเจ้าของก้นหัวใจเนี่ย ต้องเป็นคอกี้ เตี้ยและสั้น เธอชื่ออะไรนะ เธอชื่อวิสกี้ วิสกี้เป็นคอกี้เด็กด้วย โจทย์ของคุณเจ้าของคือทำอย่างไรก็ได้ให้หมาวิสกี้มีก้นเป็นรูปหัวใจ <laughs> พี่ป๊อป groomer ผู้จัดจ้านในย่านนี้ก็ <laughs> ทำไปร้องไห้ไป ขนก็น้อยป๊อปจะทำยังไง มันจะเป็นหัวใจยังไง คือ คนเก่งเขามักจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขามักจะถ่อมตัว เขามักจะงอแง ว่าเขาจะยากว่ามันไม่ง่าย ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะ แต่คนเก่งก็คือคนเก่งไง คนเก่งก็จะทำได้ในที่สุด และเป็นการทำได้ที่ต้องพยายามอ่ะ อ๋อ สวยอ่ะ ก้นสวยกว่าหน้าอีกอ่ะ วิสกี้ จะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมอ่ะ ดูน่องดูขาไก่อ่ะ ดูหน้าตาคอกี้อ่ะ คอกี้เด็กอ่ะ หน้าตาแบบนี้ เธอชอบใช่ไหม เธอชอบตัวเธอใช่ไหม ชอบมากๆใช่ไหม คืออยากรู้ทุกเรื่องในโลกใบนี้ ไม่นิ่ง ดื้อขัดขืน เป่าก็ไม่ได้ ยากที่สุด ในปัตภีนี้ แต่พี่ป๊อปก็สามารถทำหัวใจที่ก้นให้ได้เนี่ย สุด แล้วราคาหัวใจอ่ะ มันก็ไม่น้อยหรอกนะ เข้าใจใช่ <laughs> เข้าใจฮะ วิสกี้ วิสกี้ คอกี้ชื่อวิสกี้ และมีก้นรูปหัวใจกลับบ้านไป ไป ขอดูก้นอีกทีได้ปะ ขอดูก้นอีกทีได้ปะ ขอดูหน่อย ขอดูก้นอีกทีหน่อยได้ไหมอ่ะ ทำหน้ารู้เรื่อง ขอดูก้นอีกทีได้ปะ ขอโชว์ก้นแล้ว โชว์ก้น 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 โชว์บั้นท้าย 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 ขอดูบั้นท้ายหน่อยเร็วๆ โชว์บั้น อุ๊ย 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 หล่นโต๊ะ หล่นโต๊ะ ขอดูบั้นท้ายหน่อย เอ้า มีบั้นท้ายสวยๆ แล้วจะห่วงไว้ทำไมล่ะเธอ ขอดูหน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดือนนี้ยังกุมภาพันธ์อยู่ กุมภากุมใจอยู่ กุมภากุมใจกุมก้นอยู่ ดูซิบั้นท้ายแบบนี้ ไป ไป กลับบ้าน เดี๋ยวไปเรียกพ่อให้ ไป พ่อได้ก้นรูปหัวใจแล้ว พ่อสบายใจแล้ว ไป